หลังไมค์บันเทิงแชนแนลโลกแห่งละครเสียงที่ไม่เหมือนใครเมื่อเสียงคือเวทมนต์และเรื่องเล่าคือหัวใจหลังไมค์บันเทิงพร้อมพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งละครเสียงที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของนักเขียนชื่อดังและทีมงานสร้างสรรค์มืออาชีพพบกับผลงานจากนักเขียนระดับตำนานจากหลายสำนักคนแซ่บองมีผลงานเป็นละครในนามปากกาสองเรื่องก้นมังกรทางช่อง3ท้าชนทางช่อง7เท่าหดพนรกเป็นงานเขียนใหม่ของช่องหลังไมค์บันเทิงเพียงแห่งเดียวกฤษอาคมเป็นอีกนามปากกาตรีเพชรผลงานที่เคยเป็นละครทางช่อง3เรื่องเกี้ยวราชสีห์ทางช่อง7เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงและเรื่องขวางทางปืนและยังมีร้อยหนามรอรัติการไตรตกณริมน่านทอธนาวุฒิจักเมถุนรวมพลังกับทีมงานเบื้องหลังแถวหน้าผู้คร่ำวอดในวงการภาพยนตร์และผลงานเพลงมากว่า10 ปีกดติดตามหลังไมค์บันเทิงแชนแนลวันนี้แล้วคุณจะไม่พลาดในทุกๆตอน